ค้นหาร่องรอยวิถีชีวิต สืบหาแหล่งบ่มเพาะความรู้และอาชีพ เพื่อนำทางสู่การรวมญาติคนไทยเชื้อสายจีนแคะในย่านเก่าแก่ใจกลางกรุงเทพมหานคร ติดตามชม บทสรุปการเดินทางจากแดนไกลของอาคันตุกะชาว Hakka สู่แดนสยาม ที่จะทำให้คุณรู้ว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณได้ผูกพันกับคนจีนแคะไว้อย่างแนบแน่น คนจีนแคะในสยาม Spirit of Asia วันอาทิตย์นี้เวลา 17:30 น.ทางทีวีไทย ภาพความจอแจในย่านเยาวราช สัมพันธวงศ์และถนนเจริญกรุง ถือเป็นความคุ้นชินของผู้ที่ผ่านมาพบเห็น ในอดีตบริเวณเหล่านี้ถือเป็นพื้นที่บุกเบิกของชาวจีนที่หมายใจจะมาประกอบอาชีพค้าขาย ส่งเงินส่งทองกลับบ้านเกิด บางครอบครัวก็มาตั้งรกรากอยู่ในสยามประเทศ นับตั้งแต่ต้นยุคกรุงรัตนโกสินทร์เป็นต้นมา โดยเฉพาะระหว่างปลายและสมัยของรัชกาลที่ 4 ไปจนถึงต้นรัชกาลที่ 5มีคนจีนพ้นทะเลมาปักหลักตั้งชุมชนทำการค้ามากขึ้น ส่วนมากจะเป็นกลุ่มคนจีนแต้จิ๋ว สำหรับคนจีนแคะถือเป็นกลุ่มซึ่งเข้ามาทีหลัง มักจะขายแรงงานนำเอาทักษะฝีมือที่ชำนิชำนาญมาทำมาหากิน ยึดอาชีพเย็บผ้าเย็บรองเท้ากันเป็นส่วนใหญ่ จนกระทั่งปัจจุบัน วิถีชีวิตของชาวจีนแคะในประเทศไทยได้แปลเปลี่ยนไปพอสมควรเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเอกลักษณ์ทางสังคมของชาวจีนแคะที่มักอยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อน วัฒนธรรมทางด้านภาษา อาหาร การประกอบอาชีพ หลายคนอาจสงสัยว่า เมื่อไม่มีภาพของบ้านพักชายคาในลักษณะแบบป้อมปราการแล้ว เราจะเข้าไปค้นหาวิถีชีวิตของชาวจีนแคะในสยามได้อย่างไร วันนี้เราจะมาตามร่องรอยความเป็นจีนแคะที่ยังคงหลงเหลือให้เห็นอยู่ที่กรุงเทพมหานครณปีพ.ศ.นี้ครับ ชาวไทยเชื้อสายจีน ไม่ว่าจะเป็นสินแสในร้านขายยา แม่ค้าหาบเร่ ลูกมือที่กำลังวิ่งวุ่นขายอาหารในย่านเยาวราชนี้ ล้วนแล้วแต่ดำเนินชีวิตภายใต้วัฒนธรรมจีนที่ยังคงปรากฏให้เห็นเด่นชัด และเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวในแบบเที่ยวไปกินไปสำหรับพื้นที่ในแถบนี้ และรวมไปถึงยังส่งเสียงบอกเล่าความเป็นมาในอดีตถึงการอพยพย้ายถิ่นฐานของชาวจีนพ้นทะเลสู่ดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ หนึ่งในจำนวนนั้นคือกลุ่มชาวจีนที่มีภาษาพูดแตกต่างไปจากชาวจีนกลุ่มอื่นๆ หลายคนเรียกพวกเขาว่าจีนแคะ หมายถึงคน Hakka คำซึ่งหมายถึงอาคันตุกะผู้มาเยือนดูจะเป็นคำที่สะท้อนความหมายที่แท้จริง ถูกต้อง รู้จักการปรับตัว แปรเปลี่ยนและผสมกลมกลืนทางภาษา เพื่อการดำเนินชีวิตนั้นเป็นไปอย่างสันติสุข ชาว Hakka หรือจีนแคะในเมืองไทยนั้น เมื่ออพยพย้ายถิ่นฐานสู่บางกอกแล้ว ก็ยังคงมีการรวมกลุ่ม พบปะ ช่วยเหลือกันที่ศาลเจ้า ทำให้เราเริ่มสืบค้นเรื่องราวของชาวจีนแคะในรุ่นบุกเบิก แม้ว่าวันนี้ท้องฟ้าในฤดูฝนจะทำให้เราเปียกปอนเป็นบางวัน แต่สำหรับคนแถวนี้แล้วเรื่องทำมาหากินสำคัญกว่า ถึงฝนจะตกวิธีของพวกเขาก็ยังปฏิบัติอยู่เช่นเดิม ยิ่งถ้าหากวันไหนเป็นวันสำคัญของครอบครัว การไหว้บรรพบุรุษหรือบูชาเทพเจ้าในศาลเจ้า พวกเขาก็จะนัดพบเจอกันในครอบครัวแล้วออกไปด้วยกัน หน้าศาลเจ้าหลีตี้เบี้ยว เรามีนัดกับคุณนพดลชวานกร ผู้เป็นประธานศูนย์ Hakka สตาร์ดี้แห่งประเทศไทย จะมาย้อนอดีตบอกเล่าเรื่องราวของศาลเจ้าแห่งนี้ ที่ถือว่าเป็นที่ตั้งของสมาคม Hakka แห่งประเทศไทย ครั้งแรกเมื่อกว่า100 ปีมาแล้ว
อันนี้คือศาลเจ้าหลี่ตี้ หลี่ตี้นี่เป็นศาลเจ้าของจีน Hakka ที่ก่อสร้างในเมืองไทย ศาลเจ้านี้สร้างเมื่อปี 1902 ก็คือประมาณปี 2445 ในยุคปลายสมัยรัชกาลที่ 5 ก็มีคน Hakka เข้ามายุคนั้นเยอะมาก แล้วยุคนั้นนี่ก็มีการก่อสร้างวัดขึ้นมาหลายๆวัด รวมทั้งเล่งเนยี่ด้วย หลี่ตี้นี่เป็น ศาลเจ้าเป็นศาลเจ้าสำหรับองค์หลี่ตี้องค์หลี่ตี้นี่เป็นหนึ่งในองค์เทพของโป๊ยเซียนหลี่ตี้นี่เป็นผู้ที่เก่งเรื่องยาฉะนั้นตลอดชีวิตท่านหลี่ตี้ก็จะเก่งเรื่องบริจาคยาคิดค้นยาและบริจาคยาให้กับคนจนโดยไม่คิดมูลค่า คือสมัยก่อนเนี่ยคนจีนที่มาอยู่ในเมืองไทยก็มีแต้จิ๋วฮกเกี้ยนกวงตุ้งไหหลำและจีน Hakka สมัยนั้นคือต่างคนต่างอยู่ตามแซ่ตัวเองอยู่ตามถิ่นฐานบ้านเกิดตัวเองที่มาจากเมืองจีนอะไรต่างๆแล้วใช้ศาลเจ้า ของจีนแต่ละเชื้อสายเนี่ยเป็นที่นัดพบ ในวันที่ฤดูกาลหรือตามเทศกาลเช่นวันศาสตร์วันตรุษจีนวันอะไรต่างๆก็เจอกัน
จากนั้นลองเดินลัดเลาะเข้ามาสู่ถนนคอนกรีตสายเล็กๆขนานไปกับถนนเยาวราช ก็จะมาพบกับย่านที่อยู่อาศัยของคนจีนซึ่งหนาแน่นที่สุดในกรุงเทพมหานคร บนถนนพาดสายเขตสัมพันธวงศ์สองข้างทางเรียงรายด้วยตึกแถวขนาด2ชั้น ตึกโทรมๆเก่าๆที่เห็นป้ายเขียนไว้หราหน้าทางเข้าทำให้หลายคนฉงนสนเท่ว่าเหตุใดกิจการของที่นี่จึงได้อนุรักษ์ความโบราณโบราณไว้อยู่ไม่เคยเปลี่ยน ก็ขอแนะนำคุณให้เข้าไปเดินชมบรรยากาศเก่าๆที่เคยเป็นชุมชนคนจีนแคะ เดินเข้าไปไม่กี่สิบก้าวก็จะได้พบกับที่ทำการของสมาคม Hakka แห่งประเทศไทยสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2455 มาถึงพ.ศ.นี้อายุของตึกนี้ก็นับรวม 97 ปีไปแล้วครับ สมาคม Hakka แห่งประเทศไทยถือเป็นองค์กรที่ใหญ่ที่สุดของจีนแคะในปัจจุบัน ภายในห้องโถงใหญ่ของสมาคมคุณจะได้พบกับภาพเหมือนของบุคคลเชื้อสาย Hakka และอีกไม่นานอาคารในฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นตึกกิจกรรมก็จะกลายสภาพเป็นหอศิลป์และวัฒนธรรม จัดนิทรรศการเพื่อศึกษาประวัติความเป็นมาของชาว Hakka ถึงเวลานั้นภายในสมาคมแห่งนี้ก็จะสามารถพัฒนาสู่การเป็นแหล่งข้อมูลให้ความรู้ความเข้าใจแก่บุคคลทั่วไปที่สนใจอีกด้วย นั่นหมายความว่าเรื่องราวของ Hakka ก็จะกลับมามีชีวิตและส่งทอดต่อไปให้ลูกหลานได้หวงแหนรักษาไว้
อันนี้ก็คืออันนี้เป็นห้องโถงของสมาคม Hakka ก็ข้างบนจะเต็มไปด้วยรูปของบรรพชนที่ก่อร่างสร้างตึกอันนี้มา ปัจจุบันนี้เป็น กรรมการของสมาคม Hakka สมัยที่ 42 นับแต่จดทะเบียนถือว่า 84 ปีแล้วแต่ถ้านับจากหลี่ตี้ตอนนี้ถือว่า100 ปีแล้ว ข้างบนเต็มไปด้วยรูปภาพของผู้ที่บริจาคเงินผู้ที่เป็นบริหารกรรมการของสมาคมที่นี่เก่าแก่นะครับ ตัวนี้ เป็น อักษรจีนโบราณ อ่านออกเสียงว่าฝู เป็นเครื่องหมายที่องค์จักรพรรดิ พระราชทานให้กับขุนนางที่ทำดีความดีความชอบตัวฝูนี่ เขาต้องการบอกว่าถ้าหากว่าคน Hakka แตกแยกเมื่อไหร่ ก็จะเหมือนตัวฝูที่ถูก รอยผ่าแยกตรงกลางแล้วตัวสองข้างก็จะต่างคนต่างไปนั่นคือเราแตกแยกในที่สุด งั้นเวลาถ้าไปพบ ตัว symbolic นี้ที่ สมาคมที่ฮ่องกงที่มาเลสิงคโปร์อินโดที่ไหนเห็นตัวฝูที่เมื่อไหร่ก็รู้แล้วว่านี่คือองค์กรของ Hakka
ไหนๆอาคันตุกะของ Spirit of Asia มาเยือนทั้งที ก็ไม่พลาดที่จะเดินขึ้นไปบนชั้น 3 ของสมาคม Hakka แห่งประเทศไทย อันเป็นที่ตั้งของศาลเจ้ากวนอู องค์ของท่านกวนอูที่ทำจากงานไม้ล้วนๆนี้เป็นองค์ดั้งเดิมอายุกว่า 170 ปีมาแล้ว
เพราะว่าเดิมทีเขา แบบว่าชาวประมงอาจจะล่องเรือมานะ แล้วทีนี้เขาเอามาคุ้มครองสมาคมอ่ะ ปรากฏว่าคนเขาแบบว่าเขาคุ้มครองสมาคมคนก็มาขอไหว้ไหว้ไปไหว้มาก็เลยเปิดให้คนมาไหว้เพราะว่าเขาแบบประสบความสำเร็จคนที่นะไหว้แล้วเขาดีขึ้นอ่ะ ส่วนใหญ่นะ 80% Hakka เขาแบบศรัทธาท่าน แล้วก็มาจะมาขอพรอย่างที่ ให้สุขภาพแข็งแรงกันนั่นเองคนจีนเขาจะบอกว่าเพ่งอังเพ่งอังให้สุขภาพแข็งแรงให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
ความยั่งยืนและเรียบง่ายของศิลปะที่ปรากฏอยู่บนองค์กวนอู ยิ่งตอกย้ำถึงคุณธรรมในเรื่องของความซื่อสัตย์เที่ยงตรงและกตัญญูที่มีไว้ติดตัวแก่ชาว Hakka ที่ยึดมั่นในความดี เป็นวิถีความเชื่อที่กลายมาเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติอันน่าภาคภูมิใจของชาวจีนแคะในสยามประเทศมาช้านาน ทีมงาน Spirit of Asia ยังได้เดินทางไปพูดคุยกับอาจารย์วรศักดิ์ มหัทธโรบล อาจารย์ประจำภาควิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ คณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้ถ่ายทอดเรื่องราวเป็นตัวอักษรเก็บไว้ในหนังสือชื่อ คือ Hakka คือจีนแคะ เพื่อร่วมกันค้นหาร่องรอยของอาคันตุกะจากแผ่นดินใหญ่ จนมาเป็นจีนแคะแห่งสยามประเทศ
ญาติผู้ใหญ่หรือ พ่อแม่นะฮะ มาจาก อำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งของ เมืองเหมยเซียนนะฮะหรือเหมยโจว แต่เป็นอำเภอเจียวหลิงนะฮะ ซึ่งถือว่าเล็กมากนะครับ ลักษณะร่วมอันหนึ่งของจีน Hakka เนี่ยนะฮะ ก็คือเรื่องของอาชีพ นะฮะซึ่งอาชีพของจีน Hakka ในเมืองไทยเนี่ยเมื่อศึกษาแล้วก็พบว่า ถ้าอาชีพ ที่อาจจะต้อง ใช้แรงงาน เข้มข้นก็มีเหมือนกันนะฮะแต่ว่า จุดโดดเด่นอันหนึ่งถ้าเป็นแรงงานปกติเนี่ยมักจะเป็นแรงงานฝีมือ คือเป็นช่างหัตถกรรมนะถ้าขยับสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ย ก็จะเป็น อาชีพ ในทาง ช่างเครื่อง หรือช่างกลึง คือเป็นงานช่างทั่วๆไปนะถ้าขยับสูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็คือจะเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความคิด ผมหมายถึงอาชีพที่ เป็น นักคิดนักเขียน หรือนักหนังสือพิมพ์นะฮะ อาชีพที่เป็นครู อาชีพที่เป็นอาจารย์ นักวิชาการนะฮะ ถ้าชาวจีนเขารู้ว่ากลุ่มคนไทยเชื้อสายจีนนะ ได้รู้ภูมิหลังของตัวเองว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนเหมือนกับที่ผมรู้เนี่ย สำนึกที่อยากจะสืบทอด มันจะเกิดขึ้นได้ฉะนั้น ในภายภาคหน้าเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ ภาษาจีนก็ถูกปลดปล่อยในสังคมไทยแล้วนะฮะการเรียนภาษาจีนก็มีมากขึ้น ดังนั้น ความรู้สึกที่อยากจะแสวงหา รากเหง้าของวัฒนธรรมเดิมของตัวเองเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้
นอกจากประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพิธีความเชื่อต่างๆแล้ว วิถีชีวิตของชาวจีนแคะทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกต่างผูกพันอยู่กับความรู้การศึกษาและความเคารพในบรรพชนของตน โดยหนึ่งในทรัพย์สินของสมาคม Hakka แห่งประเทศไทยนั้น ได้แก่โรงเรียนจิ้นเตอะ ซึ่งเปิดสอนหลักสูตรการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวมทั้งยังเปิดสอนหลักสูตรภาษาจีนกลางมาช้านาน หากคุณได้เดินไปรอบๆโรงเรียนอาจหลงนึกไปได้ว่ากำลังอยู่ในโรงเรียนจีนในสมัยก่อนก็เป็นได้นะครับ
โรงเรียนจินเตอร์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2456 โดยชาว Hakka ที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยตั้งขึ้นที่ เยาวราชชื่อว่าโรงเรียนมังกุจินเตอร์ หลังจากนั้นมาสถานที่ตรงนั้นเริ่มมีคนพักอาศัยอยู่ค่อนข้างแออัด จึงทำให้คณะกรรมการบริหารโรงเรียน พิจารณาหาสถานที่สร้างใหม่โดยมองเห็นว่าสุสานจีนแคะณสถานที่ตรงนี้น่าจะเป็นสถานที่สร้างโรงเรียนแห่งใหม่ แล้วเปิดทำการเรียนการสอนเมื่อปี 2543 โดยตัดชื่อ คำว่ามังกุออกให้ชื่อโรงเรียนว่าโรงเรียนจิ้นเตอะ โดยใช้ภาษาจีนกลางเป็นภาษาหนึ่งในการเรียนการสอน แล้วทางคณะกรรมการสมาคม Hakka ประเทศไทยได้เชิญครูจีนจากประเทศจีน ซึ่งเป็นเจ้าของภาษาโดยตรงมาสอนที่โรงเรียนจินเตอะในขณะเดียวกันโรงเรียนจินเตอร์ก็ได้เปิดเป็นศูนย์ภาษาจีนกลางในวันเสาร์และวันอาทิตย์ด้วย
我是一名来自中国国家汉办的志愿者，我来泰国教汉语，今年已经第3年了。我今年23岁，我为我的身份感到骄傲，因为我是来传播中国文化的。我刚来到这里的时候，泰文一点都不懂，跟学生交流也很困难。刚来的时候，真是连动作、图片很多都用上了，每天上课都是手舞足蹈的。然后，但是看到我的学生们在几天之后，他们看到我很兴奋、很激动的叫：“郭老师你好，郭老师你好。”
ถัดมาด้านข้างของโรงเรียนจะมีสุสานจีนแคะไว้ให้ลูกหลานชาวจีนแคะได้เคารพบูชา เพราะป้ายบรรพชนและตำราเรียนเป็นสมบัติสองสิ่งที่อยู่คู่กายคู่ชีวิตของคนจีนแคะ ไม่ว่าพวกเขาจะเดินทางออกย้ายถิ่นไปอยู่ณที่แห่งใด ป้ายบรรพชนยังคงติดตัวไปในทุกแห่งหน เพราะนั่นคือการสืบทอดวงตระกูล บอกถึงรากเหง้าถิ่นกำเนิดของเผ่าพันธุ์ตนเอง ลูกหลานก็สามารถที่จะสืบค้นลำดับรุ่นของครอบครัว เรียกรุ่นกันตั้งแต่อดีตกาลจนเลยต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด ในช่วงหน้าเราจะพาคุณไปเยี่ยมเยือนลูกหลานชาวจีน Hakka ที่ต่างมุ่งมั่นก่อร่างสร้างตัวจากความรู้และทักษะที่มีจนกลายเป็นที่ยอมรับในยุคปัจจุบัน เมื่อเดินทางค้นหาร่องรอยของความเป็น Hakka ในไทยอยู่พักใหญ่ เราจึงตัดสินใจพักขาแล้วหันมาคีบตะเกียบ ลองลิ้มชิมรสอาหารจีนแคะสูตรดั้งเดิมที่ร้านเปียงกี่โภชนา แน่นอนว่าเมื่อไต่ถามที่มาที่ไปก็พบว่าทั้งหมดเป็นของครอบครัวที่มีเชื้อสาย Hakka มาจากจีน ทั้งขั้นตอนการทำและส่วนผสม ล้วนครบถ้วนองค์ประกอบแบบต้นฉบับดั้งเดิม ไม่ว่าจะเป็นเมนูฟองเต้าหู้ ลูกชิ้นหัวไชเท้า หมูสามชั้นผักแห้งที่เป็นผลมาจากการนำผักขมคลุกเกลือแล้วไปตากแห้ง พร้อมกับซดน้ำซุปร้อนๆในชามของเต้าหู้น้ำแดงข้าวหมาก ซึ่งก็คือข้าวหมากที่คนไทยรู้จักกันดี แต่ที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดก็ตรงที่รสชาติและกลิ่นที่ไม่หวานมากและกลิ่นจะหอมด้วยคุณภาพของเมล็ดข้าวที่แตกต่างกัน ปรุงออกมาได้รสชาติไม่เหมือนใครเลยครับ
ค่ะอาหารเมืองจีนแคะนะคะจะเน้นคือจะเป็นพวก เหล้าข้าวเหนียวคือที่มาทำกับใส่กับเต้าหู้นะคะคือเราทำเองตัวนี้นะคะ ทำแล้วส่วนผสมเราก็มาทำเป็นกับข้าวมารวมกับข้าว ส่วนน้ำมันเราก็มาปรุงอาหารค่ะ คือสืบทอดมาจากคุณพ่อค่ะเป็นรุ่นที่สองนะคะก็คุณพ่อมาจากเหมยเซียน
หลังจากเพลิดเพลินกับมื้ออาหารจีนแคะต้นฉบับ เรามีโอกาสเข้าไปเยี่ยมเยือนผู้เชี่ยวชาญเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารไทยและอาหารนานาชาติ อย่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์ที่ไม่น่าเชื่อว่านี่คือลูกหลานเชื้อสาย Hakka ทั้งตัวและใจ
อาปาอาจจะสอนตลอดเวลาเลยให้เป็นคนขยันหาสตังค์ อาปาจะบอกเสมอว่าถ้าวันหนึ่งเราต้องใช้100 บาท หาเงินได้ทั้งวันได้100ก็ไม่ใช่ให้ใช้หมด ให้เก็บไว้ แล้วถ้าเกิดวันนี้ทำงานครึ่งวันก็ได้100แล้วก็ไม่ต้องหยุด ให้ทำต่อ เพราะว่าเราต้องหาเพิ่มเผื่อวันพรุ่งนี้ฝนตกออกไปทำงานไม่ได้ เราก็ต้องเก็บ และที่สำคัญที่สุดแล้วป้าจะเป็นสอนให้เป็นคนสัตย์ซื่อมากๆป้าบอกว่ารวยหรือจนไม่สำคัญเท่ากับเรามีคุณธรรมประจำตัวว่าเราต้องเป็นคนสัตย์ซื่อ แต่อาปาเป็นคนจีนแค่ที่ไม่ได้เป็นช่างฝีมือนะอาปาก็เป็นคนอยากเรียนหนังสือก็เป็นคนถ้าเป็นหลงจู้มาอยู่เมืองไทยก็ทำบัญชีแล้วอาปาเป็นคนเก่งนะมาจากเมืองจีนเนี่ยไม่มีความรู้ภาษาไทยมาแต่งงานกับคุณแม่เนี่ยก็หัดเรียนกอไก่ขอไข่กับลูกลูกไปโรงเรียนกลับมาเรียนอะไรพ่อก็จะถามจนกระทั่งโตขึ้นเราเห็นอาปาทำบัญชีใช้เขียนภาษาไทยเป็นรูปอาปาจะอยู่ข้างบน คุณเคยเห็นภรรยาเนี่ยคุกเข่าลงไปแล้วกราบสามีนะเหมือนไหว้พระเลยอะถามว่าสามีดีแค่ไหนภรรยาถึงกราบสามีได้หลังเสียชีวิตแล้วเหมือนไหว้พระองค์หนึ่งนะ
ความโดดเด่นอันถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของชาวจีนแคะในไทยนั้น คืออาชีพแต่ดั้งเดิมที่หากไม่เกี่ยวข้องกับการศึกษาหรือวิชาความรู้แล้ว ก็จะเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความรู้ความชำนาญเป็นพิเศษ มีชาวจีนแคะจำนวนมากที่เป็นเจ้าของโรงงานเครื่องหนัง เครื่องเงิน ส่วนตัวอย่างอาชีพที่ต้องใช้ทักษะงานฝีมือ ซึ่งยังคงตกค้างมาให้เห็นจนถึงปัจจุบันของคนจีนแคะ และเป็นที่รู้จักกันดีของคนไทย ก็คืออาชีพตัดเสื้อผ้าสุภาพบุรุษ และตัวอย่างร้านที่ว่านี้ก็คือทรงสมัยลาดเทวี
ความซื่อสัตย์ คุณพ่อจะเน้นมากเลยซื่อสัตย์ต่อลูกค้า นะฮะ ซื่อสัตย์ตรงนี้กินไม่หมดเลยสมัยก่อนเนี่ยคุณพ่อเนี่ยเป็น แทบจะเป็นคนแรกที่คิดค้น การทำเสื้อผ้าสำเร็จรูป กางเกงสำเร็จรูปของเมืองไทยเลย นะฮะเรามีวันนี้ได้ก็เพราะผู้หลักผู้ใหญ่ทุกวัน เนี่ยฮะจะเน้นให้ถึงความกตัญญูตรงนี้มากครับ
การเดินทางค้นหาภูมิหลังของบรรพบุรุษว่ามาจากที่ใด อาจทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้นว่า เราเป็นใครและมาจากไหน เช่นเดียวกับการค้นหาร่องรอยของวิถีชีวิตของชาวจีนแคะในสยามประเทศ จนถึงวันนี้ แม้ว่าประเทศไทยจะไม่ใช่จุดสิ้นสุดหรือบทสรุปของการเดินทางมาจากแดนไกลของอาคันตุกะจีน Hakka แต่การได้รู้จักกันมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น น่าจะทำให้การอยู่ร่วมกันต่อไปนั้นมีความหมาย กับเรื่องราวบางแง่มุมที่คุณเคยมองข้ามไป